กลับมาพ้อกันอีกเทื่อหนึ่งแล้วเด้อครับ มื้อนี้เราก็มาเบิ่งป้าติ๋มหาผักหนอก ลาวหาผักหนอกเด้อครับ อันนี้ลาวบ่ได้นั่งหาอิหยังดอก ลาวนั่งหาผักหนอก นี่เด้อครับ
หาเงินไปใช้หนี้ใช้สิน
บุ้ย
<laughs>
การหาผักหนอกของลาวนะ ผักหนอกนี่การ
หายากกว่าผักขี้ขม หน่อยแฮงนะ
เขาก็มาหาพี่น้องเอ้ย เขาก็มาหา นั่งหา ย่างหาเรื่อยๆ นี่ล่ะ ซ้ำ
ได้
ลาวไปเอางัวเข้าคอก
สองด่างน้อย
สองด่างน้อยๆ อันนั้นก็เฮือนลาวเด้อครับเด้อ อันนี้ก็นา อันนี้ก็บรรยากาศรอบๆ เด้อครับ แดดร่มลมตกยามเย็นนะครับ ทุ่งนานี่ก็ลมเย็นเอื่อยๆ มื้อนี้บ่ค่อยลมปานใด แล้วก็ก้มเงยก้มเงยอยู่นี่ล่ะ มีบ่
มีค่ะ
ใส่
นี่เด้ นี่เด้
เออ พอได้เก็บอยู่พี่น้องเอ้ย ทางเนี้ย
นี่ผักขี้ขมพอ เราต้องเอาไปสองอย่าง
พอได้เก็บอยู่
อย่างหนึ่งเราก็ไปอ่อมใส่ปลาค่อ อีกอย่างหนึ่งเราก็ไปกินกับป่นปลาค่อ ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว
เอ๊ะ ก็ได้อยู่นี่เด้ ทุกคน ได้อยู่นี่เด้ พอได้แกงอยู่ พอได้แกงลาวอยู่ ไปเมือบัดเทื่อนี้ เมือแล้วสิไปเฮ็ดอิหยังต่อบัดเทื่อนี้
ไปเกี่ยวหญ้าให้งัว
โอ้ย คือดุแท้พี่น้องเอ้ย ลาวคือดุแท้
ดุแต่ว่าโหด
ขนาดแกมีเงินล้านฝากในธนาคารแล้วเนี่ยทุกคน ก็ยังดุขนาดนี้
นี่นะ นี่เป็นล้านฝากในธนาคาร
เอา กะซั้นกะคลิปนี้ก็ขอลาก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อันนี้ก็หมา อันนี้ก็คน
เหี่ยวใส่อีกแล้ว
หามเลย <laughs> แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ แต่อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ติดตามด้วยนะคะ